มันเป็นอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยมันเป็นช่วงที่แบบ นะเป็นช่วงที่มันสำคัญจริงๆครับผมคือผมไม่มีอะไรเว้ยผมก็เลยเปิด YouTube ดูเว้ยผมเปิดคำว่า Gamer Ghost ที วี เนี่ยรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้อ่าแล้วก็แบบเหมือนพิมพ์เข้าไปแบบเอ้ยเกิดไอ้เหี้ยแบบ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 สิ่งหนึ่งเว้ยที่ผมเห็นเว้ย เจ้าสิ่งนี้เลยเว้ย Adventure with Love นะครับกับแฟน นะนะฮะก็ผมก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรเกิดการเบื่อเว้ยผมก็เลยพิมพ์เปลี่ยนเว้ยเบียกี้ไปครับพีอีหน่อยดีกว่าโอ้โหวันดีเบียร์เป็นไงบ้างสบายดีไหมแหมเบียกี้โอ้โหลงแบบปกติเลยแฟนชนเล่นสกายวอลเล่นสักนิดไหมครับพีอี What the What the is game วะนะ is game มา is game เนี่ยว่าไง is game เราก็เคยเล่นกันด้วยกันใช่ไหม is game อ่าฉันรู้ว่านายยังไม่มีแฟนหรอกใช่ไหม is game นี่ผมก็เลยเลื่อนลงมาร่างๆเว้ย อันร่างๆอะไรครับผมหลังจากตรงนี่มาเล่นกับ what what is game what are you serious is game ว้าไม่เป็นไรผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะไปดูช่องแบบบล็อกเว้ยแบบพวกแบบตลกเว้ยแบบการนิดๆเว้ยผมก็เลยอยากลองกินชินามอนจังเลย เนี่ยผมเปิดเข้าไป มันถึงเวลาแล้วเว้ย ที่ผมต้องบอกว่า ผมมีแฟนแล้วครับมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นเรื่องปกติเว้ยแต่สำหรับผมคือ มันสุดยอดมากเว้ยวันนี้ผมจะมาพาแฟนมาเล่น Survival Game ใน Mineplex ครับผม สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ใน Minecraft Survival Game นะครับผมวันนี้ผมมากับแฟนผมนะฮะแน่นอนนะผมเนี่ยแฟนผมครับคือบางคนอาจจะไม่รู้จักนะผมผมจะแนะนำตัวแฟนผมเฮ้ยขอเสียงหน่อยสิ เธอเอ้ยลองพูดหน่อยดิ โอเคครับเธอพูดแนะนำตัวแล้วนะฮะก็ นะผม ที่รักไปเล่น Survival Game กันดีกว่าพี่รัก นี่เดี๋ยวเล่นโซโล่ให้ดูเลยกันนะนี่ผมแชร์จออยู่กับแฟนนะฮะผมอยู่กับแฟนที่บ้าน นะครับผมเอาเราที่รักเราจะเริ่มแล้วนะที่รักที่รักตอบผมหน่อยสิไหน โอเคครับเราจะเริ่มมาอีกสี่วินะครับผมนะอะไรนะคุณแฟนมีอะไรหรอครับอ๋อ เฮ้ยโอ้กล่องกลางผมไม่ได้ของเลยอ่ะคุณแฟน เอาไงดีเอาไงดีที่รักเราควรจะทำไงที่รักที่รักเราควรจะทำไงอะครับ อืมวิ่งไปหาของใช่ไหมที่รักโอเคได้เลยที่รักโอ้ที่รักเรื่องวิ่งนี่ของถนัดเลยครับผมอ่าเดี๋ยวจะชนะโชว์ที่รักเลยนะโอ้เพื่อตัวเองนี่ทำได้ทุกอย่างอะบอกเลยแน่โอ้ไหนขอดูของหน่อยสิไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้น้ำตานี่แทบไหลเป็นสายเลือด นี่อุ้ยเราได้ที่บูเดนอุ้ยอุ้ยพี่รัก ที่รักที่รัก ที่รักที่รักเอาไงดีที่รัก โอ้ที่รักที่รักขอโทษที่รัก ที่รักคือคือแบบมันเป็นอุบัติเหตุที่รัก โอเค โอเคครับ โอ้ที่รัก มาครับที่รักเดี๋ยวตานี้ผมเล่นให้ดูผมจะเล่นให้ชนะให้ดูให้ได้ครับตานี้ที่รัก อืมโอเคครับที่รักโอเค โอเคครับเดี๋ยวผมชนะให้ดูครับที่รักเพื่อเธอนี่ทำได้ทุกอย่างครับผม แม้ว่าเราจะต้องแบบเล่นไปหลายรอบก็ตามแต่เพื่อเธอนี่ ผมต้องบอกว่ายอมจริงๆครับที่รักคืออ่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปตรงนี้ก่อนนะที่รัก เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะเราเดี๋ยวผมขอมันต้องใช้สมาธิอย่างสูงที่รักคือ นะที่รักโอ้ที่รักคือไม่มีของอะไรให้เราให้เราเลยอะที่รักเราควรทำไงดีอะที่รักอืมที่รักทำไมคุณไม่ตอบผมเลยอะโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ที่รักที่รักมันโหดมันโหดที่รัก ไม่รู้จะสู้ไหวไหมโอ้สู้ไหวที่รัก ที่รักผมสู้ไหวอะผมสู้ไหวที่รักโอ้โห โอเคโอ้ยขอบคุณที่ชมโอ้โหชมอย่างนี้นี่ รักตายเลยที่รัก นี่โอ้โหผมได้อุปกรณ์มาที่รัก เราไม่หาคนใช่ไหมโอเค โอ้ยที่รักผมเจอคนแล้วที่รักอะไรนะที่รัก ที่รักเมื่อทำไมทำไมทำไมที่รักยังไม่พูดเลยที่รัก อือหือที่รักที่รัก ที่รักผมต้องหนีคนแล้วที่รักที่รักผมควรจะทำยังไง อุ้ยอุ้ยที่รักที่รักที่รักผมเจอแฮกที่รัก โอ้ที่รักผมเจอแฮกผมเจอแฮก ผมเจอแฮกก็ทำไงผมเจอแฮก ผมเจอแฮก โอเคผมจะทำตามที่คุณพูดแล้วกันที่รักผมจะพยายามไม่คิดเรื่องนี้โอเคครับเริ่มอีกแล้วนะฮะโอเค เอาจริงนะเพื่อคุณผมทำได้หมดอะนะฮะโอเคครับที่รักเอางี้ครับคุณแฟนเดี๋ยวอ่าครั้งนี้คุณแฟนแบบเดี๋ยวดูเฉยๆแบบคอยลุ้นก็ได้นะคุณแฟนเดี๋ยวตอนนี้ผมจัดการเองครับคุณแฟน นะฮะที่รักแบบว่าเราจะได้แบบชนะกันได้ง่ายๆไงแต่ผมจะได้แบบเหมือนมีสมาธิในการเล่นไงที่รัก ใช่ไหมที่รักโอ้ที่รักที่รัก ที่รักโอ้ยโอ้ที่รักผมโดนไล่อะที่รัก เราควรจะทำยังไงกันดี ว่าเราน่าจะไม่รอดหรอกที่รัก ที่รักมันตามผมมาแล้วอะ เอายังไงกันดี เอาไงดีอะที่รักช่วยตอบหน่อยสิที่รักอ่าผมผมไม่ต้องการคุณเงียบขอโทษ อ๋อทำอย่างนี้ใช่ไหมที่รักโอเคโอเคที่รักคือคือว่า enchant มันใช้เวลสองอะที่รัก อ่าฮะ โอเคครับผมจะทำตามที่คุณพูดแล้วกันเอาไงดีอะที่รักผมไม่เจอกล่องเลยกล่องไม่มีของเลยอะ รู้สึกแบบเออมันอารมณ์รี่มากเลยอะแบบไม่มีใครเลยมันไม่มีใครอยู่เคียงข้างอะโชคดีนะที่ยังมีตัวเองอะอยู่เคียงข้างเราอะ อือหือ ที่รักผมเจอหมีที่รัก โอเค ผมฆ่าหมีได้ด้วยที่รัก คือผมเป็นนักฆ่าหมีในตำนาน <laughs> ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะที่รัก คือผมไม่อยากจะโม้ว่าผมเคยฆ่าหมีตัวเป็นๆมาด้วยนะที่รัก แหม แหมตัวเธอคือไม่ได้โม้ อุ้ยอ่ะ เป็นกรรมแล้วที่รัก ผมติดไฟ ผมเป็นคนร้อนแรง แล้วก็มี เป็นกรรมแล้วมันจะมีใครเอาของไหมเนี่ยใช่ไรเร็วโอ้ที่รักรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นี่หิวลำบากลำบากลำบากลำบนมากเลยที่รักไม่มีใครนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย สองตัว ที่รักผมตามมันอยู่ที่รัก โอเคผมฆ่ามันได้แล้วอุ้ยผมได้โอ้ผมได้ชุดเกราะอย่างเทพ ที่รักผมมีโอกาสชนะเกมนี้แล้วที่รักผมมีโอกาสชนะเกมนี้แล้วที่รัก โอเคครับโอ้ยที่รัก border ที่รัก โอ้ยคุณแฟนคุณแฟนนี่ก็ ขอบคุณที่รักที่ช่วยทำให้ผมเย็นนะโอ้ยนี่แบบเย็นถึงใจถึงขั้วกันไร <laughs> เออ โอ้โห ทีมอะ ตุ๊กตายทำไมทำอย่างนี้เก๋ไม่ชอบเลย เก๋ไม่ปลื้มเลยว่าทำไมต้องทีมกันในโซโร่ด้วย อือหือ โอ้ยโอ้ยตกผิดที โอ้โห โอเคครับสำหรับอ่า ผมว่าการเล่น Minecraft กับแฟนผมน่าจะพอรอดแล้วละ นะ ก็แบบ Mineplex ตอนนี้มันก็แย่ลงเนาะนะฮะก็แบบว่ามีพวกแฮกเกอร์ทีม โอเคครับผมก็มันก็อย่างนี้นะฮะคือ Mineplex ตอนนี้มันแย่ลงมากๆเลยนะครับก็ สำหรับคนที่จะเล่น Mineplex ก็ถ้าเกิดเจออย่างนี้ก็อย่าเพิ่งหัวร้อนแล้วกันเนาะนะครับผมก็สู้ๆเนาะ สำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับ Minecraft พี วี พี ยุคใหม่ นะครับนะโอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมใช่ไหมครับคุณแฟนขอเสียงหน่อยครับผมคุณแฟนครับนะ อื้อหือเย็นสบายถึงชั่วปอดเอออื้อหือนี่เย็นกว่าเดิมอีกนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า see you again เจอกันครับบาย